เียงครูบาอาจารย์ไม่เถียงด้วยคำพูดก็เถียงอยู่ในใจเถียงถึงพระพุทธเจ้าทุกอย่างก็เพราะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเราไม่รู้ไม่รู้เรื่องอย่างนั้นคิดไปคิดมากันอืมบางทีครูบาอาจารย์สอนก็าไม่เชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็คิดบกกลับมาเอตัวเราก็เมื่อปฏิบัตินี่ถ้าเราอาศัยตัวเราเองก็ไม่มีความสงบอะไร เมื่อมาถึงครูบาอาจารย์เนี่ยก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์แล้วจะไปเชื่อที่ไหนอีกอย่างนี้ยอยู่คนเดียวคิดก็ไม่ได้ปัญญาก็ไม่เกิดมันก็ทุกข์ไปหาครูบาอาจารย์ก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์อีกไม่รู้จะไปที่ไหนจําเป็นก็ต้องตัดสินใจเชื่อครูบาอาจารย์ดูก่อนทดลองดูก่อนอย่างนี้ต้องคมจิตตรงอย่างนั้นวันนี้จึงมีโอกาส จะมาให้โอวาทโยมง่ายๆแต่มันง่ายใ่การพูดการทำมันยากนะ,ะเช่นว่านั่งสงบจิตนี่เบื้องแรกไม่ต้องคิดอะไรมากมายบัดนี้เราจะทำทำจิตอันนี้อย่างเดียวอันนั้นปล่อยจิตของเรามาให้มันพุ่งไปข้างขวาข้างซ้ายข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างจะทำอะไรจะทำอันนี้จะทำจิต คืออนาปนาสตินี่กำหนดศีรษะลงไปไป,ไปหาปลายเท้ากำหนดจะปลายเท้าลงมาขึ้นมาหาศีษะกำหนดทีษะลงไปดูด้วยสัญญาของเราอันนี้เพื่อให้เป็นเหตุให้รู้จักร่างกายของเราก่อนแล้วก็นั่งกำหนดว่าบัดนี้ธุระหน้าที่ของเรานั้นก็คือให้ดูรวมหายใจเข้าออก อย่าไปบังคับให้มันสั้นบังคับให้มันยาวปล่อยตามสบายไม่ให้กดดันมันให้มีความปล่อยวางอยในในด้วยรวมหายใจเข้าออกเสมออย่างนี้การกระทานี้ให้เข้าใจว่าการกระทาด้วยการปล่อยวางแต่มีความรู้สึกอยู่ให้มีความรู้สึกอยู่ในการปล่อยวางลมหายใจเข้าออก สบายไม่ให้กดดันปล่อยตามธรรมชาติสบายให้มันสบายให้คิดแบบทุราน้าที่อย่างอื่นเราไม่เนี่ยไอความคิดที่ว่ามันจะนั่งอย่างนี้มันจะเป็นอะไรแล้วมันจะเห็นอะไรอย่างนี้จะเกิดขึ้นมาบอาว่าหยุดหยุดไม่เอาทิ้งมันจะเป็นอะไรมันจะรู้อะไรมันจะเห็นอะไรไหมอย่างนี้ความคิดชนี้มันจะเกิดขึ้นมาในเวลานั้นก็ตามทีมัน ทุกอย่างเมื่อเรานั่งอยู่นั้นไม่ต้องรับรู้อารมณ์เมื่อมันมาถึงอารมณ์เขามากระทบกันทั่งรู้สึกอะไรได้เป็นต้นรู้สึกในจิตของเราได้ลปล่อยซะก่อนมันจะดีจะชั่วกว่าชงมันในเวลานั้นไม่ใหญ่ชั่วนาทีของเราจะไปจัดแจงในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยมันออกไปเสียก่อนแล้วกาหนดลมเราด้วยเท่านั้นให้มีความรู้สึกตั้งแต่ลมอย่างเดียวเข้าออกได้ให้มันสบายอย่าให้มันทุกข์พอมันสั้น ทุกพอมันยาวอย่าให้มันทุกไม่ให้มันทุกดูรมหายใจอย่าให้มีความปวดดันคืออย่าให้ยึดมัน่นคือให้รู้เดี๋ยวให้ปล่อยตามสภาวะของมันอย่างนั้นให้ถึงความสงบต่อไปก็มันจะจิตมันก็จะวางรมหายใจแล้วก็จะเบาเบาไป ผลที่สุดลมหายใจมันจะน้อยไปก็น้อยไปน้อยไปจนกว่ากระทั่งลมปรากฏว่ามันไม่มีลมในเวลานั้นก็จิตมันก็จะเบากายมันก็จะเบาการเหน็ดเหนื่อยเลิกหมดแล้วมีเหลือความรู้อันเดียวอยู่อย่างนั้นนั่นเรียกว่าจิตมันเปลี่ยนไปหาความสงบแล้วนี่พูดถึงการกระทำในเวลาเรานั่งสมาธิอย่างเดียวนาะ นี่โูดอย่างนี้ถ้าหาว่าจิตใจมันวุ่นวายมากนะก็ตั้งสติขึ้นสืดลมคอมเมนต์มากๆจนม,นมันไม่มีที่เก็บแล้วก็ปล่อยออกให้มันให้มันหมดจนกว่าที่มันไม่มีในนี้อนะืแล้วก็หายใจเข้ามาอีกสืดอที่มันเต็มแล้วก็ปล่อยอไปสามครั้งตั้งจิตใหม่มีความสงบขึ้นถ้ามีอารมณ์วุ่นวาย กให้ทำอย่างนี้ทุกครั้งจะเดินจงกรมก็าตามจะนั่งสมาธิก็าตามถ้าเดินจงกรมมันวุ่นวายมากก็หยุดนิ่งกำหนดในตรง,งในที่สงบตั้งใหม่ให้รู้จิตของเจ้าของแลว้วก็เดินต่อไปนั่งสมาธิก็เหมือนกันอย่างนั้นเดินจงกรมก็เหมือนกันอย่างนั้นมันต่างเดียวว่าดียาบทนั่งกับดียาบทเดินเท่านั้นบางทีจะสงสัยก็มีว่าต้องต้องให้มีจิต มี่ผู้รู้แต่ก็ให้นีสติป็นมันวุ่นวายกันหลายอย่างนะไอ้ความเป็นจริงเนี่ยผู้รู้นั่นสมมติว่าม,มันเป็นจิตจ้ะไอ้ความรู้สึกตามผู้รู้นั่นติดตามอยู่เสมออาการนี้เรียกว่ามีสติสติตามดูจิตจิตเป็นผู้รู้ไอ้ผู้รู้ที่มีไอ้อาการที่ตามดูจิตของเรานั้นอยู่ในลักษณะอันใดก็ให้เรารู้อย่างนั้นอย่าเผลอไปอย่างนี้ อันนี้เป็นเรื่องสติกับจิตควบคุมเขาถึงกันแล้วแต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งถ้าจิตมันพอยที่สสงบแล้วจิตที่มันถูกคุมขังอยู่ในที่สงบเหมือนกับเรามีไก่ตัวหนึ่งที่เอากรงมันใส่ใส่ไว้ในกรงนั้นให้มันอยู่ในกรงอันเดียวไก่ที่อยู่ในกรงนั้น ก็เรียกว่ามันไม่ออกไปจากกรุงแต่ว่ามันเดินไปเดินมาได้ในกรุงนั้นอาการที่มันเดินไปเดินมานี่ไม่เป็นอะไรเพราะมันเดินไปเดินมาอยู่ในกรุงไอความรู้สึกของจิตนั้นที่เรามีสติสงบอยู่นั้นมีความรู้สึกในที่สงบนั้นไม่ใช่เรื่องที่มันให้วุ่นเราวุ่นวายที่แม้มันคิดมันรู้สึกก็รู้สึกอยู่ในความสงบอยู่ไม่เป็นอะไรบางคนก็เมื่อไม่มีความรู้สึกขึ้นก็มาให้มันมีความรู้สึกอะไร อย่างนี้ก็ผิดไปไม่ได้มีความรู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ก็ไม่ทำค่านมันมีสงบอยู่อันนี้ไม่เป็นไรตัวที่มันสําคัญก็คือตัวมันออกจากกลงไป